ฮะ จัดการได้แล้วงั้นเหรอ หี หีไอ้ยุงเวน แกยังไม่หมดธุระกับฉันนะเว้ย จงม่อนไหม ฮึบ เฮ้ย เอ่อ จงมอดไหม ฮะ มีอะไรหมุนไปมาอยู่ตรงนั้นด้วย เฮ้ยุงงั้นเหรอ เอ๊ะ อ๋อ เออ แค่จะเล่นคำระหว่างแมลงกับพวกมันน่ะ เออ เฮ้ยเออเออ เออ เออเออเออ ในเมื่อเป็นแบบนี้ คงต้องทำลายตัวเอง ขอโทษด้วยด็อกเตอร์ ฮะ ยุงเนี่ยแย่เป็นบ้าเลย ช่วยบอกชื่อมาทีเถอะ เอ้ยไซตามะน่ะ อยากจะขอเป็นลูกศิษย์ได้ไหมอ่ะอืม เอ๊ะ ครับ ผมกลับบ้านไปเก็บข้าวของมา
ผมขอ
ผมขออาศัยอยู่ที่นี่ได้หรือเปล่า ไม่ ไม่อย่างเด็ดขาด มีข้าวเช่าด้วยนะครับ อืม มีแปรงสีฟันหรือเปล่า ครับ